ห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้พวกข้าทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุ
ดากมันอยู่หน้ากล้อง <laughs> ไป เอาไปส่งผู้เฒ่าต่อ ส่งผู้อาวุโส บาดนี้ก็สิส่ง พระอ้อมโบสถ์เฮา พระอาจารย์อาจารย์ เลาเฒ่า
ครับก็หลังจากนะครับสง
อาจารย์เลาเฒ่าแล้วอะ
อ่าลาพระพุทธเรากับผู้สูงอายุนะครับอ่า
อาจารย์วินัยเพิ่นเคยสอน
ก็ไปตาม
ขอประจำที่เลยนะครับ
หลายปีแล้วเด้เนาะหลายปีแล้วเนาะแต่เรายังห้าเลยเนาะเพิ่นก็สิบ่แม่นหกเจ็ดแล้วบ่
อ่าบ่ให้เสียเวลามันหลายเป็นแดด อ่าขอประจำที่เลยครับ
หกเลยหกเลยอยู่แล้วแต่เราก็ยังห้าเนาะเพิ่นบ่แม่นเจ็ดหรอก
ก็เลยอ่า ทางทีมงานนะครับอ่า
ไปไปส่งไปส่งไปส่งไปลูกไป
เป็นผู้ใจด้วยนะครับกับมาขอพรนะครับกับพี่กับน้อง
แม่ย่ารอฉันหน่อย ฉันยังย้านโทรศัพท์ฉันถูกอันสรงน้ำอยู่
อ่าทางพระเดชพระคุณนะครับโดยการนำของ
โทรศัพท์จะโดนนำ
อดีตนายก้ นะครับ
ส่งแล้วเราส่งเรียบร้อยแล้ว
เสลภูมินะครับอ่าท่านกิติพงศ์พุทธนีนะครับขอบคุณมากนะครับ
ใส่ละอ้วนไปใส่ละอ้วน
ก็ประจำที่เลยครับอ่ามันแดดที่ห้อน
อ่านแม่ย่าเลาพาหลานเลาส่งแล้วนั่นยายก็ส่งแล้วเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นมาจะเย็นแล้ว
อะ
หลานน้อยไปใส่ล่ะ
อะส่งเลย เพราะว่ายายหอมส่งเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่าจัดเก้าอี้ใหม่เด้
ย้านกล้องถูกน้ำเขาเจ้าสาดน้ำ
ออ่า ไปไปสองทาง
เขาเจ้าฉีดสายยาง อ่ะเร็วๆๆๆๆๆช็อตเด็ดช็อตเด็ด <laughs> เอาข่อยบ่ทันถามข่าวไปกินแล้วอยู่ไส
อ่าหันหลังใส่กัน
อยู่บ้าน
เออข่อยก็บ่เห็นคนจักเทื่อข่อยไปยามใด
เราอยู่บ้าน
ใครแน่แล้ว
อ่าหันหลังใส่กันมาสั่นเพราะ
ก็มาอยู่บ้าน
ติเอ้ยหอมไปซื้อปิ้งไก่ข่อยแล้วบ่ฮู้เรื่องว่าบ่ทันเซาบ่วะ
ว่าอ่าหันหลังใส่กัน อ่าเพราะว่ามาแล้วก็จะโวนออกเลย
ติโอ้ ย พอสิจอดถามก็บ่มีคนอยู่
แม่มาก่อนแม่
ลูกลูกลูกหลานนะครับพี่น้องพี่น้อง
อัน
อ่ามาขอพรนะครับขอพร
เดี๋ยวเราไปส่ง
จาก อ่าผู้สูงอายุนะครับ
ส่ง
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่
อันปู่ ส่งปู่แล้วก็
อ่าเป็นตาเป็นยาย
ส่งผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
อ่าเป็นญาติพี่น้องนะครับนะครับไม่ได้ ได้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
โอ้ยเฮาคือคุน้อยแท้ อ้ายกล้องข่อยคือบ่หุบ กล้องข่อยคือใหญ่แท้ไปเฮาไปส่งพระ มันจะค่อยทยอยส่งไปเรื่อยๆเนาะ ส่งปู่เด้อให้แข้งให้ขาเซาเด้อปู่เอ้ยให้มือหากินมันๆให้ช่องดังๆตุ้มๆเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงหลานเจริญกัน แข็งแรงเบิดทั้งครอบครัว เอาเดี๋ยวไปส่งผู้เฒ่า หดผ้าใหญ่บ่ล่ะเอาไปหดผ้าใหญ่หดผ้าใหญ่ซะก่อน เอาเอาโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่ล่ะบ่พากันถอดรองเท้าบ่เดี๋ยวนี้
ไม่เด้อ
หน่วย โอ้ยฮ้อนแดดฮ้อนแดดฮ้อนแดด
โอ้เราเปิดน้ำ
สงพ่อใหญ่เอ็ดล่ะบ่พ่อใหญ่เอ็ดมานี่มาสงก่อนเอาฟ้าวบ่ทันได้สงกัน เอาเอาเอาให้สุขภาพแข็งแรงเจ็บไข้ได้ป่วยก็เซาให้รวยให้รวยให้รวย
เอา
อ่าน
เชิญ
สาธุสาธุ
เชิญผู้อาวุโสเชิญผู้สูงอายุทั้งหลายทั้งปวงครับเชิญเข้าเก้าอี้นะครับในรอบวงที่เราตั้งเอาไว้หันหลังให้กันและกันนะครับมามามาทั้งหมดเลยครับมาทางเก้าอี้วงกลมครับผมมานี่คณะผู้เพิ่น
อ่า อ่า เย็นให้เย็นให้เย็น น้ำข่อยเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้น้ำข่อย ไอริน
นั่นเพิ่นสมาชิกเพิ่นสิมาหดหมู่เฮานำเพิ่นถ่าเฮาอยู่เมื่อเพิ่นมาหดเฮาแล้วก็จังสิหดเพิ่นต่อนะครับอ่าเชิญเชิญทางนี้มีเก้าอี้ว่างอยู่นะครับนั่งได้สองด้านท่านนายกขึ้นทั้งที่เด้อ
สง สงสงทั้งข้างล่างทั้งข้างบนแล้วก็สงพระ
ทั้งที่มาภาคคณะมาทางนี้ ดูแล
เนาะ
คือเขาสิได้สงให้เมื่อท่านสูงอายุท่านครับผู้เป็นตากล้องเราลงไปหาที่นั่งเก้าอี้พ่อพ่อจะหานั่งเอาเก้าอี้เขามาให้กันนั่งแล้วนะครับเออนี่เออครับ
นี่ก็เป็น นี่ด้านหลังเด้อพี่น้องนี่ด้านหลังเด้อเราส่งกันด้านหลังเรียบร้อยแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว มาหันหลังด้วยกันเออข้างหน้าข้างหลังมามามาครับไปเขาจะได้ให้ผู้อาวุโสให้ลูกให้หลานเนาะหัวนะครับ เมื่อกี้นี้ ท่าน เต๋อเชิญยิ้มนะครับท่านเต๋อเชิญยิ้มหรือคุณออยบ้านเฮ้านี่แหละครับเพิ่นมีศรัทธาบริจาค ผ้าไตร ครับ
คุณเต๋อหรือคุณออย
ทำบุญถวายผ้าไตร
เพิ่นเป็นอ่า
นะครับจำนวน สามพัน บาทครับสาธุด้วยกันครับคือคุณเต๋อคุณออยเพิ่นมาทุกปีแล้วก็มาเอาเชิญเลยครับผู้ฝากลูกหลานขอพรให้เพิ่น
ดารา ตลก ดาราตลก เพิ่นกะ เพิ่นกะมาเอ่อทำบุญนำบ้าน
อวยพรให้เพิ่นขอพรให้เพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเซียน
นะครับสำหรับคุณเต๋อคุณออยเพิ่นมาทุกปีมาร่วมกิจกรรมบ้านเฮาทั้งโรงเรียนและทั้งวัด
อืม ก็จะเป็น สงฆ์ผู้เฒ่า
ครับถือว่าเพิ่นเป็นลูกหลานบ้านเฮาที่สำนึกรักบ้านเกิด
แล้วก็ ชาวบ้านเนาะเดี๋ยวสิเดินไป
ที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
ตำแหน่งของเอ่อ
นะครับเพิ่นเฮ็ดมาทุกปีทุกปีเป็นร่วมยี่สิบสามสิบปีแล้วล่ะครับ
พ่ออ่าพ่อใหญ่เด็กน้อยเนาะพ่อของเด็กน้อยเนาะ เพิ่นเสียชีวิต
เอาตั้งนี้ ทางท่านนี่รดน้ำเรามีคนได้
เดี๋ยวสิย่างไปหาเพิ่นแล้วก็ สิออกไปเลยเนาะ นี่ก็เป็น เอ่อ สทสอมันเป็นสภาเทศบาล
เอาหดลูกหลานมาหดผู้สูงอายุครับเพราะว่าท่านสมาชิกคณะเฮาเพิ่นก็มานั่งให้หด
เดี๋ยวสิออกไปหา ทางพุ่นเนาะ
มาเอาบุญเอากุศลนำกันเนี่ยปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับ
มื้อแลงพู้นล่ะ
ก็ขออำนวยอวยชัย ให้พี่ให้น้องให้ดีมีแห้งเด้อครับ
โอ๊ยมันข้อยเว้าคลิปบ่ได้มันกำลัง
นะครับแต่ว่าจะเพื่อปีใหม่สิครับ ยากเลยดิ
ตึกเมียมันเขาพากันเล่นอยู่หั่น
นะครับ
เออ มาเขาอุ่นนี่ล่ะเขาสิซื้อเนื้อเดี๋ยวซื้อเนื้อมาปิ้ง เออซื้อเนื้อไปปิ้งเอาบ่ต้องซื้อเนื้อย่างดอกปิ้งซื้อปิ้งเนื้อเอา เมื่อแล้วเมื่อแล้ว สิไปหาพ่อใหญ่โบก่อน สิไปหาถาดเพิ่นอยู่นี่ก่อน ถาดเพิ่นอยู่ นี่ก็เป็นบุญเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นบุญอีก มาส่งผู้เฒ่าแล้วก็ ส่ง พระคุณเจ้าแล้วก็จะมา หาผู้เพิ่นวายชนม์ไปเนาะก็คือพ่อเราเล็กน้อยนั่นล่ะ ก็จะกลับบ้านเลย อันนี้ก็คือสุสานเนาะพี่น้องเป็นสุสาน สงบรรพบุรุษ บรรพบุรุษเป็น ตาเป็นยายเราอยู่นี่ล่ะ เนาะ แอ่งนี่ล่ะ นี่ นี่ธาตุแม่ใหญ่เราพี่น้อง ธาตุแม่ใหญ่อยู่นี่เนาะเอาส่งธาตุแม่ใหญ่ก่อนเด้อ โอ้ยอยู่ดีมีแรงเด้อ ให้ร่มให้เย็นให้ ค้ำให้คูณให้ลูกให้หลานให้เบิ่งแยงลูกหลานเด้อบรรพบุรุษทั้งหลายเนาะ นี่เป็นสุสานเด้อพี่น้องสุสานที่เอ่อ เฮาเข้ามา มีเอ่อ สุสาน มันสิเป็นอันนี้ เนาะ สุคนสุคนนั่นล่ะเอ้าให้ ให้อันอยู่ดีมีแรงเนาะผู้ใดอยู่ทางข้าง โอ้ยให้ ร่มให้เย็นเด้อสงกรานต์เด้อ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในวัดเนาะเฮาก็ได้สรงธาตุบรรพบุรุษเฮาเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ธาตุบรรพบุรุษเฮาเรียบร้อยแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนาะเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะเดินทางกลับ เป็นบรรพบุรุษของเฮาเนาะขอบคุณที่รับชมเด้อพี่น้องสุสานเด้อพี่น้องนี่ สวัสดีค่ะ